ณ มุกดาหาร ณ สถานที่แห่งนี้มีเรื่องเล่ามากมายนะครับ วันนี้อาจารย์ได้มาถึงที่นะครับ หอเจ้าแม่สองพี่น้องนะครับ ความเป็นมาก็มีเรื่องราวหลายอย่างครับ มีเรื่องเล่าขานกันมาราวปี 1896 เจ้าฟ้างุ้มแห่งเมืองล้านช้าง เป็นบุตรเขยกษัตริย์แห่งเมืองอินทปัตได้พาลูกหลานอพยพตามลำน้ำโขง ผ่านเมืองหนองคายนครพนมจนถึงเขตเมืองนี้นะครับ คือมุกดาหาร แล้วเกิดเรือล่มบริเวณที่ปากอ่าวห้วยมุก ธิดาสองสาวนี้มีพระนามว่าพระนางพิมพากับพระนางลมพามาสิ้นชีพตักใส ต่อมาทุกวันที่ 11 เดือน 6 จะมีเสียงร้องไห้ของผู้หญิงสองคน ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นเสียงของพระนางพิมพาและพระนางลมพามา ได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ปรากฏอยู่เนืองๆนะครับ เจ้ากินรีเจ้าเมืองมุกดาหารได้สืบทราบประวัติแห่งความเป็นมา จึงตั้งศาลขึ้นณสถานที่แห่งนี้เมื่อปี 2314 และได้ขนานนามว่าหอเจ้าแม่สองพี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นที่เคารพของเมืองมุกดาหารและชาวบ้านทั่วไปสืบกันมา และได้ถือเอาว่าขึ้น 11 ค่ำเดือน 6 ของทุกปีเป็นวันทำพิธีใหญ่เครื่องเซ่นไหว้บูชาบวงสรวงนะครับ ก็ขอให้พลังศรัทธาพลังบารมีของอาจารย์ที่ได้มากราบสักการะสองหอแห่งนี้นะครับ ก็ได้ประสบความสำเร็จหากแม้ว่าลูกศิษย์ลูกหาและญาติธรรมที่ได้ยินเสียงนี้ก็ขอให้ได้รับโชครับพรด้วยกันนะครับ หอเจ้าแม่สองพี่น้องครับ ขอให้รับศีลรับพรร่วมกันนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสองฝั่งนะครับ อีกเป็นสองฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวครับ แล้วก็เครื่องสักการะบูชาของผู้คนที่มากมายที่ได้นำมาถวายนะครับ เพื่อขอพร เพื่อขอสิ่งสักการะต่างๆนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ของพี่น้องทุกทั่วภูมิภาคทุกทั่วที่ภูมิภาคของประเทศไทยและบ้านพี่เมืองน้องของเรานะครับ ที่ได้เดินทางเข้ามานะครับ นี่คือเครื่องสักการะของแต่ละวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้น ทางลงเรือที่เพื่อที่จะข้ามฟากนะครับ ประวัติก็อย่างที่ท่านอาจารย์ได้พูดเมื่อกี้นะครับ ได้สองพี่น้องนะครับ ได้ ขึ้นเรือข้ามฝั่งจากหนองคายจากนครพนมมาเรื่อยๆ แล้วก็มาข้ามเข้าจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็เรือล่มตรงบริเวณตรงเกาะกลางนี้นะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นดอนเรียกว่าสันดอน ระหว่างกลางแม่น้ำโขงนะครับระหว่างไทยกับลาวแต่ณตอนนี้ก็คือว่าสันดอนแห่งนี้ก็จะเป็นที่ เป็น พื้นที่ของประเทศลาว นะครับด้วยเหตุผลทางภูมิศาสตร์และทางเอกสารอ้างอิงนะครับ มองไกลๆสุดลูกหูลูกตาฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็น ทางเดินของแม่น้ำโขงซึ่งล่องมาจากจังหวัดหนองคาย เลยหนองคายนครพนมมุกดาหารตลอดไปเรื่อยๆถึงอุบล ถึงไปเรื่อยๆจนถึงปากอ่าว นะครับ นี่คือประวัติศาสตร์ของชาติไทยซึ่ง เป็นมายาวนานนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาสักการะบูชา ก็ขอให้ทุกที่ทุกทาง ได้เปิดมหาเปิดโอมเปิดมหาเปิดโอมประสิทธิมหาประสิทธิ นะครับพุทธังจงบังเกิดธัมมังจงบังเกิดสังฆังจงบังเกิด เทวานังจงบังเกิดพรหมานังจงบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่สองพี่น้องนี้ พระนางพิมพาและพระนางลมพามาขอให้ประสิทธิ แก่ญาติธรรมของข้าพเจ้าทุกผู้ทุกตัวตนผู้ทุกตัวตน ทุกตัวคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่เป็นมนุษย์ก็ดีผู้ที่เป็นมนุษย์ก็ดีที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาคุ้มครอง และมีผลสืบเนื่องกับข้าพเจ้าขอให้ได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ โดยทั่วถึงทุกทั่วทุกกัน ทุกทั่วทุกคน นะครับวันนี้แดดร่มลมตกนะครับอาจารย์ก็ยังอยู่ที่มุกดาหารเพื่อที่จะทำภารกิจต่อไปในจังหวัดบึงกาฬและจังหวัดหนองคายเป็นอันดับต่อไปในวันต่อๆไปจากนี้นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสักการะบูชา ก็ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศดีมากครับบรรยากาศดีมาก บรรยากาศเย็นสบายนะครับที่แม่น้ำโขงนี้ก็จะมี เรือที่หาปลาแล้วก็เรือส่งคนข้ามฟากนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเรือข้ามฟาก ที่มองไปไกลๆนี้ก็น่าจะเป็นสันดอนซึ่งประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นมานานพอสมควรนะครับตั้งแต่ ปี18กว่านะครับก็ถือว่า ยาวนาน นะครับ มองไปสุดลูกหูลูกตาครับและอีกมองไกลๆฝั่งโน้นนะครับท่านผู้ชมจะมองเห็นไหมโน้นคือสะพานข้ามมิตรภาพไทยลาวที่มองเห็นไกลๆนะ ระหว่าง มุกดาหารกับสวรรณเขตนะครับแขวงสวรรณเขตก็มองไปเห็นบ้านเมืองเขาก็มีความเจริญรุ่งเรืองพอๆกับ มองแถว เขตชายตลิ่งก็พอกันกับพวกเรานะครับ ก็พี่น้องก็ไปมาหาสู่นั่งเรือมากราบสักการะบูชา ขอพรอันประสิทธิ์ ขอพรอันประเสริฐจงประสิทธิแก่ญาติธรรมของ ข้าพเจ้า อาจารย์สมชายมหาการุณ ทุกผู้ทุกคนโดยทั่วถึงกันในวันปีใหม่ไทยนี้ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จประสิทธิประสิทธิพร้อมหน้าพร้อม ทุกผู้ทุกคนและพร้อมครอบครัว ปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ